สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผม Law Sorry วันนี้มาเปิด gameplay ให้นะฮะ ไม่ได้ทำคลิปลงช่องมาหลายอาทิตย์เลยโหเสียดายมาก คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะฮะ อันนี้ผมไป ติดสอบกับฝึกงาน อยู่ในช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยได้เอาคลิปลงเลย ผมว่าจะเอาพวก คลิปที่แบบไม่ได้ตัดมาลงด้วยนะ แบบ พวก ไฮไลท์อย่างนี้จะได้ ลง ลงได้ถี่ขึ้นหน่อย นี่เว้นไว้ประมาณสองสามอาทิตย์เลยฮะ ดู gameplay กันดีกว่านะครับ เกมนี้ผมเล่นซากุโระนะ ไม่ไม่มีท่าอะไรเลย มา เปิดมาได้บอลมาแล้ว ส่งไป ตัวอะไรเนี่ย แว่นเหรอ ฮิดังได้นะครับ เปิดบอลฝั่งนู้นมา จุนส่งให้ลิง ลิงส่งไปต่อจิน จินส่งจุนไป เฮ้ย ไม่โดน จินได้ทำได้ไหม แย่งมาได้ครับ rebound ได้ ไปส่งไป โคชิโนะทำแต้ม สวยครับ ห้าต่อสาม เอ้ย ห้าต่อศูนย์ หลอนแล้วเนี่ย ไม่ได้พากนานเลย เฮ้ย ฝั่งนู้นได้แต้มไหม ไม่ได้ แย่งได้เฉยเลย ส่งไป พี่แว่นทำเลย เฮ้ย นำเจ็ดต่อศูนย์ นำดีมากเลยนะเนี่ย แต่ฝั่งนู้นมีจินนะแป๊บเดียวคงทำคืนได้มั้ง ไป เฮ้ย ตบไม่โดน เพื่อนๆมีเคล็ดลับในเวลาตบไหม แบบผมเป็นคนเล่นเซนเตอร์แล้วตบไม่ค่อยแม่นมากนะ ไม่ ไม่ใช่แค่เซนเตอร์หรอก ตัวอื่นผมก็ตบไม่แม่นนะ แต่แบบ ผม อ่า เพราะผมเล่นมากี่บ่อยก็ได้ มา มากี่ผมไม่ค่อย ส่วนใหญ่กดตบ ulti เฉยๆเลย งงว่าแบบ แบบพอเล่นมากี่มันต้องตบก่อนเนี่ย แล้วก็ค่อยกด ulti อะ ผมก็เลยชอบงงเวลาตบ ฝั่งนู้น rebound ได้อะ เฮ้ย จินทำแต้มได้ไหม เฮ้ย วืดอีก แต่ผมก็ rebound ไม่ได้อีก ฝั่งนู้นตามมาแล้วอ่ะ เก้าต่อสี่แล้วเนี่ย ไป พี่แว่นส่งโคชิโนะไปทำแต้ม ขวางให้ สิบเอ็ดต่อสี่ นำมาดี นำอยู่เจ็ดแต้ม แต่ฝั่งนู้นมีจินนะ กลัวจินตัวเดียวเลยนะเนี่ย จินมันทำแต้มตามทีน่ากลัว ลิงอีกแล้ว เฮ้ย พี่แว่นตบได้ ขอบคุณครับ เฮ้ย พี่แว่นตบได้อีกแล้ว จังหวะนี้แหละ ตบให้ อื้อ ได้ด้วย สิบแปดวิ ฝั่งผมได้นะฮะ โหโคชิโนะบอกสวยมากเลยอ้าวแลก ไม่เป็นไรพี่แว่นทำแต้มโล่งๆอย่างนี้สิบสามต่อสี่ นำเก้าแล้วฮะ อันติผมมาแล้วเนี่ย รอเพื่อนชูดวืดมาอย่างเดียว ใช่ ทำไปสองแต้ม rebound ไปสี่วิยังจะลงอีกลูก stat แน่เลย ฝั่งนู้นก็ รบกวนยังลงตามไปโคชิโนะเอาคืนสามแต้ม ได้ไหมสองสิบห้าต่อเจ็ด ก็นำอยู่แปดยังเลขดีอยู่นะ ถ้าเกิดอยู่นาทีหลังๆตามยากแล้วเนี่ยแต่ นี่เริ่มใกล้แล้วเนี่ย ห่างกันหกแต้มเอง ไปพี่แว่นเปิดส่งโคชิโนะมา ให้ไหม ทำเองซะด้วยได้อยู่แล้วโหแหลกแหลกอันติได้นะครับสิบเจ็ดต่อเก้า ไปจังหวะนี้ส่งไป เฮ้ย โห จินนี่ตัวน่ากลัวจริงๆแล้วเนี่ย โชว์สามแต้มไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่าไปสนใจเลย ส่งมาพี่แว่น ดังเองอ้อโดนตบ พี่แว่น ส่งโคชิโนะไปทำเองไหมโคชิโนะอันติไว้ได้สิบอ้อโดนตบอีก ดัง ไม่ทันสิบแปดวิ สิบเจ็ดต่อสิบสองห่างกันห้าแต้ม ฝั่งนู้นได้บุกอ่ะน่าทันนั้น แบบฝั่งนู้นน่าน่าจะนำ มัน rebound ได้แล้ว อยู่ห่าง rebound ไม่ไหวเลย ฟึบ โห โดนชนไปเลย เสียวจริงๆเลยโหดีสองแต้ม ห่างกันสามแต้มอยู่ฝั่งนู้นสามแต้มทีจินนี่เสมอแล้วเนี่ย ใจเย็นๆนะเพื่อนๆเอ้ยนำแน่โอ้โหโดนแย่งเฉยเลย จุนกดอันติไปแล้ว ฝั่งนู้นไม่มีอันติเลยเอ้ยมีลิงอะลิงมีอันติรอบนึง ฟึบได้บอลอีกแล้ว เฮ้ยสามแต้ม ไม่ได้ไม่เป็นไรเพื่อนได้แต่บอล สองแต้มเออยังดี นำกลับมานำห้าแต้มแล้วแต่ฝั่งนู้นน่าได้ใหม่ ตบเฮ้ยเพื่อนตบได้สวย ไปเลยโคชิโนะ แย่งมาเออ rebound ได้ ไปโดนตบไม่เป็นไรยังนำอยู่ใจเย็น ลิงมี ulti แน่เลยจากการคาดเดา ว่าแหละเฮ้ยโหพี่แว่นตบได้อีกแล้วพี่แว่นโหดมาก จินจะทำเองไหม จินนี่รูนไม่เยอะแน่เลยชุดไม่ค่อยลงแล้วเนี่ยหรือเพราะมันรบกวนนะ น่าใช่ สิบเก้าต่อสิบเจ็ดเดือดน่าดู ถ้าเกิดแบบฝั่งนู้นแย่งได้นี่ฝั่งนู้นก็เสมอเหมือไม่ก็นำได้แล้วนะ เอานำไกลแล้วสี่แต้ม ฝั่งนู้นจุนมีอันติอยู่นะ จุนยังแย่งบอลได้ เฮ้ย ชุดไม่ลงเฉยเลย รอดเลย อ้าวนำไกลเลย ฝั่งนู้นตามไม่ทันหรอก สิบเอ็ด วิ หรือว่าแบบมันอาจจะทันก็นะ สาม สาม สามแต้มสองลูกอะไรเงี้ย เฮ้ย พี่แว่นได้บอลอีกแล้ว พี่แว่นโหดมาก ส่งมาพี่แว่นชุด ลงไป ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด เหลือหนึ่งวิน่าจะจบแล้วนะฮะ โอเคครับ จบไปแล้วนะฮะ ผมว่าตามนั้นแหละครับเพื่อนๆ ผมว่าผมจะเอาพวกรีเพย์กับพวกคลิปที่ไม่ได้ตัดมาลงนะฮะ ผมอัดไว้เยอะอยู่นะ จะได้ช่องจะได้ไม่ว่างหน่อย แล้วก็มีคลิปพวกแบบ game อื่นนะ เปิดกาชาอะไรอย่างเงี้ยฮะ เผื่อเพื่อนๆอยากดูกันฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่มาดูกัน สวัสดีครับ